สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุขภาพดีกับกิมหลี่ไลท์ค่ะดำเนินรายการโดยดิฉันนะคะใหม่มณีนุชแสงจันแก้วค่ะ
และดิฉันค่ะกวางสุรางรัตน์อุดอ้ายค่ะ
แหมวันนี้ผมเธออลังการนะ
<laughs> มันแน่นอนอยู่แล้วค่ะคุณใหม่ค่ะวันนี้นะคะจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเราเป็นอะไรคะคุณใหม่โสมปู่เซินนะคะสมุนไพรจีนดังนั้นกวางก็อยากจะแบบย้อนยุคนิดนึง
สมค่ะ ค่ะ
ใหม่ก็ใช่ย่อยนะจ๊ะดูจากทรงผม
นิดนึงค่ะ
<laughs> นะคะ
ค่ะ คุณกวางคะวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญค่ะที่จะมาให้ความรู้แล้วก็พูดคุยกันในรายการของเราด้วยนะคะนั่นก็คืออาจารย์พดุงลายอักษรค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะรายการของเราวันนี้นะคะนำเสนอผลิตภัณฑ์จากกิมหลี่ไลท์นะคะนั่นก็คือโสมปู่เซินค่ะแล้วก็
โสมปู่เซิน ยังมีผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวนะคะนั่นก็คือซึ่งเถี่ยกาลังนะคะซึ่ง2ผลิตภัณฑ์นะคะวันนี้อาจารย์จะมาไขข้อข้องใจนะคะให้กับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านที่สงสัยอยู่ว่า 2ตัวนี้จะช่วยในเรื่องใดบ้างนะคะเริ่มจากตัวแรกกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับโสมปู่เซินนะคะช่วยในเรื่องของตับไตนะคะก็อยากจะทราบว่า
ค่ะ
ตัวยาต่างๆในโสมปู่เซินเนี่ยตัวไหนช่วยในด้านไหนบ้างตับไตฟื้นฟูหรือว่าฮอร์โมนทางเพศอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
อ๋อ จริงๆแล้วมันจะมีอยู่หลายตัวในนี้นะฮะ
เดี๋ยว ค่ะอาจารย์
ค่ะ
ที่เกี่ยวกับสมรรถภาพทางเพศ
ค่ะ
แต่ตัวที่มีความสำคัญและมีชื่อเสียงมากที่สุดเลยเขาเรียกว่าตังถังเช่านะ
ค่ะ
แต่ยังไงก็ลืมโสมคนไม่ได้โสมคนก็ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ
ค่ะ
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 ตัวนี้นอกจากจะ ช่วยด้านสมรรถภาพแล้วเนี่ยการไหลเวียนของเลือดนะฮะการบำรุงเลือดแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
การสร้างภูมิต้านทาน
ค่ะ
การปรับสมดุลร่างกายตัวโสมคนนี้ก็ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็คือตัวยาแต่ละตัวก็มีคุณลักษณะที่เฉพาะอยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับใช่ครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าผลิตภัณฑ์นะคะคือคัดสรรมาจากตัวยาที่มีคุณภาพอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณใหม่โสมปู่เซินของเราจะบอกว่าโสมแท้ๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
100% ค่ะ
ค่ะนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะสำหรับผลิตภัณฑ์อีกตัวนึงค่ะยาซึงเถี่ยกาลังค่ะอาจารย์
ค่ะอาจารย์
ครับ
นะคะช่วยในเรื่องของโรคเกาต์นะคะแล้วก็ปวดเมื่อยนะคะแล้วก็กระดูก
เป็นตัวนี้นะคะท่านผู้ชม
ครับ
ด้วยนะคะส่วนในส่วนของตัวยาเนี่ยด้านไหนช่วย อาการไหนบ้างคะอาจารย์
เท่าที่จำได้จะมีตัวหนึ่งนะที่เรียกว่าตกอัวนะฮะ
ค่ะ
ตกอัวเป็นตัวที่โดยตรงเลยนะฮะ
ค่ะ
ที่จะเข้าไปทำการสลายข้าง นะฮะทำให้
ค่ะ
ลมปราณและเลือดไหลเวียนให้ได้นะ
ค่ะ
กลุ่มยาที่ใช้ในการปรุงยาเซนเทียเท่าที่ดูเนี่ยนะมันจะเป็นกลุ่มยาประเภทขั
อืม
บทะลวงเส้นลมปราณทั้งหมดนะฮะ
ค่ะอาจารย์
ทีนี้เวลาเราทานเข้าไปเนี่ยบางคนแค่ปวดหลัง
ค่ะ
ค่ะ
ปวดหลังทำนุ่นหนักก็ยอกนะฮะ
ค่ะ
มันจะไม่ได้ไปช่วยแค่หลังอย่างเดียวมันจะไปหมดทั้งแขนขาเข่าคอเลย
อืม อ๋อ
นะ
ค่ะ
อาจารย์คะกวางถามนิดนึงว่าคือ มีทางบ้านสอบถามมาว่าเป็นโรคข้อรูมาตอยด์
ครับ
นะคะซึ่งก็เกี่ยวกับในส่วนของทางด้านเข่าข้อเหมือนคล้ายๆกับลักษณะโรคเกาต์เหมือนกัน
ครับ
คืออยากจะทราบว่าเป็นมานานแล้วแหละค่ะประมาณสัก30ปีได้นะอาจารย์นะแล้วถ้าสมมติว่ารับประทานตัวซึนเถียกาลังเข้าไปจะมีผลข้างเคียงยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ
คือทางจีนเนี่ยเขาจะอธิบายเรื่องการอักเสบเนี่ย
ค่ะ
ว่าเกิดจากการ คั่งของเลือดนะฮะ
อืม
อธิบายเรื่องการปวดที่เกิดขึ้นตามข้อต่างๆว่าเกิดจากการคั่งของลมปราณ
อืมค่ะ
นี่ถ้าเราทำการสลายคั่งของเลือดและลมปราณได้
ค่ะ
จุดที่ปวดจุดที่อักเสบนั้นก็จะหายไป
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าพอพูดจบปุ๊บก็หายปั๊บ
ค่ะ
ก็
อ๋อ
ค่อยๆปรับปรุงไปทีละหน่อยส่ว่น
ค อยๆใช่ไหมคะ
โรครูมาตอยด์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอาจารย์
รูมาตอยด์เนี่ย มันจะคล้ายๆกับเกาต์
ค่ะ
อาการที่เกิดคล้ายๆกับเกาต์
ใช่
แต่ว่ามันจะเกิดขึ้นทุกข้อไปพร้อมๆกัน
ลุกไม่ค่อยได้
ค่ะ
ส่วนเกาต์นี่จะค่อยๆเกิด
อืม
อาจารย์คะแล้วสำหรับผู้ที่สูงอายุสามารถทานได้ไหมคะสำหรับตัวนี้
ค่ะ
ทานได้หมดฮะ
อ๋อค่ะ
คือการที่เกิดโรคไม่ว่าจะเกิดที่อายุเท่าไหร่ก็ตาม
ค่ะ
มันเรียกว่าเกิดการเสียสมดุลแล้ว
อืม
เสียสมดุลโดยเฉพาะไตที่ไม่สามารถทำให้เกิดการ ไหลเวียนของเลือดและลมปราณได้เพียงพอนะฮะ
ค่ะ
มันจะทำให้เกิดการติดขัดพอติดขัดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็กรดยูริก
อืม
เกาะหินปูนเกิด
ค่ะ
คราวนี้ข้อ
อืมอาจารย์อยากสอบถามนิดนึงว่า
หงิกแล้วเนี่ย
ถ้าสมมติว่าเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว
ครับ
คือเขาเรียกว่ารับประทานยาปฏิชีวนะเหรอคะอาจารย์หรือว่ายังไงคือถ้าสมมติว่าทานควบคู่ไปกับสมุนไพรจีนซึ่งเทียกาลังเนี่ยค่ะ ได้ไหมคะอาจารย์จะมีผลยังไงบ้างไหม
โรคประจำตัวที่ว่านี่คือ
ใช่ค่ะก็คืออาจจะ
ทั่วไป
ใช่ใช่เป็นโรคข้ออย่างเงี้ยค่ะ
โรคอันนี้ทั่วไป คือยาปฏิชีวนะนี่ก็ใช้สำหรับฆ่าเชื้อนะ
อ๋อค่ะ
ส่วน ของสมุนไพรจีนเนี่ยไม่ได้ฆ่าเชื้อแต่ไปฟื้นฟูของการทำงานของอวัยวะให้เกิดการ
ค่ะ
อ๋อส่วนไหนที่มัน
สมดุล
ค่ะ
สึกหรอก็เขาก็จะไปแทรกแซงแล้วก็ซ่อมแซมใช่ไหมคะอาจารย์เรียกว่าอย่างนั้นหรือเปล่า
ที่เราเรียกซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอใช่ไหมคือมันเข้าไปฟื้นฟูเอาไว้ทั้งหมดคือื
<laughs> ค่ะ อ ม
ความมหัศจรรย์ของการทำงานของอวัยวะร่างกายมันเหนือเกินกว่าจะประดิษฐ์
ค่ะ
ค่ะ
ได้
โอ้โห
พอได้รับการปรับปรุงประสิทธิภาพของอวัยวะแต่ละตัว
ค่ะ
เข้ามาจนถึงจุดที่เรียกว่าสมดุลปุ๊บ
ค่ะ
มันจะทำหน้าที่ของมันเอง
ค่ะ
ตัวไหนทำหน้าที่ลดน้ำตาลตัวไหนทำหน้าที่ลดไขมัน
อ๋อ
ค่ะ
ตัวไหนทำหน้าที่ปรับความดันนะฮะ
อ๋อ
ค่ะ
หรือว่าทำให้ไหลเวียนไม่มีอาการปวดเมื่อยคล่อง
อืม
ค่ะ
เนี่ยมันเป็นหน้าที่ของอวัยวะภายใน
ค่ะแล้วจะมีผลข้างเคียงไหมคะ
จากการ
จากการทานใช่แล้วค่ะ
ทานยาพวกนี้
ใช่
ถ้าในกรณีของที่ว่ารูมาตอยนั่นนะฮะ
ใช่ค่ะรูมาตอยด์ค่ะ
ช่วงแรกอาจจะมีนะเพราะว่าพลังขับเคลื่อนของตัวยาที่ว่าทำหน้าที่ทลายข้าง
อ๋อ ค่ะ
นะ ไม่ทลายแต่มันยังไม่ได้มันยังไม่โล่งจะมีช่วงปวดแต่มันเป็นการปวดที่ปนไปกับความแข็งแรงขณะที่ทานยา
อืม
คนทานจะรู้สึกว่ามีความแข็งแรงควบคู่กันไป
ค่ะ
ค่ะ
แต่ปวด การปวดที่เกิดขึ้นจากการทะลวงเส้นลมปราณของตัวยาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะเป็นการปวดขณะที่ ผู้ที่ทานเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองดีขึ้น
อ
ค่ะ
แต่ปวดื
ม
จะไม่ใช่ปวดที่เกิดจากการโทรมของร่างกายที่ลงไปเรื่อยๆป่วยหรือ
ค่ะ ส่วนอาการข้างเคียงอะไรนั้นก็คือแบบก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ละบุคคลใช่ไหมคะถูกต้องไหมคะอาจารย์
ครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าในกรณีของเคสรูมาตอยด์เนี่ยจะต้องมีการปวดแน่นอน
ค่ะ ใช่ค่ะ แน่นอนใช่ไหม
เพราะการติดขัดของลมปราณน่ะ ยังไงตัวยาต้องเข้าไปทะลวงอยู่แล้ว
อืม
ตามข้อต่างๆพอทะลวงมัน
ค่ะ
ถึงจะป่วยนานหรือไม่นานก็คือก็จะเป็นอาการปวดอยู่แล้วใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
ต้องปวด ถ้าเกิดการติดขัดช่วงแรกที่ตัวยาทำหน้าที่ยังไงก็ต้องปวด
ค่ะ อืม
ปวดจากการที่กำลังแข็งแรงขึ้นครับ
ค่ะอาจารย์ล่ะสำหรับคนที่แบบเป็นในส่วนของตับไตอยากจะฟื้นฟูแล้วก็บางคนอาจจะปวดเมื่อยด้วยเนี่ยสำหรับโสมปู่เซินแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับยาซึงเถี่ยกาลังสามารถทานร่วมได้ไหมคะ
ครับ ทานร่วมได้ก็ดีนะฮะ ถ้าพูดถึงว่าคือตัวซึงเถี่ยจริงๆเขา
อืม ค่ะ
มีสมุนไพรที่บำรุงไตอยู่ในนี้อยู่แล้วซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญนะของตัวยาในการฟื้นฟูสุขภาพร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่โสมปู่เซินไม่ใช่บำรุงไตอย่างเดียว
ค่ะ
อืม
บำรุงไปทั้งหมดอย่างที่ว่าอวัยวะตันทั้ง5นะฮะเพราะฉะนั้น
ระบบภายในของร่างกายนะคะ
ทานคู่กันยังไงก็ดี
ค่ะ เข้าใจว่าตอนแรกถ้าเกิดทานทีละตัวอาจจะมีผลดีกว่าถ้าเกิดทานร่วมกันจะมีผลน้อยกว่าหรือว่าช้ากว่าหรือเปล่าคะ
คือคนที่ไม่ได้ปวดถึงขนาดเรียกว่าเป็นโรคกระดูกอย่างในกรณีอัน
ค่ะ
อืม
นี้นะฮะเป็นการปวดเมื่อยเนื่องจากร่างกายอ่อนแอเลือดลมไหลเวียนไม่ค่อยดีพลังในการไหลไม่ค่อยดีนะ
ค่ะ ใช่ อืม
ค่ะ
เกิดการพร่อง ตัวเสริมปู่เซินตัวเดียวก็จะทำให้หายปวดบางคน ปวดเมื่อยหลังเอวทำอะไรหน่อยก็เพลียนิดหน่อยก็เหนื่อยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้พอทานเข้าไปแล้วมันจะไม่เหนื่อยง่าย
ค่ะ
นะครับ
เอาละค่ะคุณใหม่คะนี่ก็เราก็ได้รับความรู้นะคะเกี่ยวกับโสมปู่เซินและก็ซึงเถี่ยกาลัง
ค่ะ
ช่วงนี้เราจะพักเบรกกันก่อนนะคะแล้วก็กลับเข้ามาสู่ช่วงหน้านะคะแต่ว่าขอแจ้งโปรโมชั่นนิดนึงได้ไหมคุณใหม่ขออนุญาตตรงนี้
ค่ะสำหรับโปรโมชั่นของเราวันนี้นะคะโสมปู่เซินค่ะปกติราคากล่องละ390
ค่ะ
บาทนะคะ5กล่องค่ะทานได้1เดือนนะคะสามารถที่จะปกติราคา 1,950 วันนี้ให้ราคาพิเศษเพียงแค่ 1,800 เท่านั้นค่ะ
ส่วนซึงเถี่ยกาลังก็เช่นกันนะคะปกตินะคะกล่องละ400บาท วันนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ6กล่องปกติราคา 2,400 บาทนะคะลดเหลือเพียง 2,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณใหม่คะ
ใช่แล้วนะคะ
ค่ะยังไงก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะคุณกวางมั่นใจได้เพราะว่าหลายคนอาจจะไม่กล้าตัดสินใจว่าจะดีจริงหรือเปล่าปลอดภัยไหมนะคะนี่ของเรารับรองเลยนะคะว่าปลอดภัยแน่นอน 100% ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีนะคะข้อสงสัยจากทางบ้านด้วยคุณใหม่ว่า
ค่ะ
ผู้หญิงรับประทานได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะท่านอาจารย์ก็ยังอยู่กับเรานะคะเดี๋ยวเรานะคะจะ
ค่ะ ค่ะ
มาไขข้อสงสัยในตรงนี้นะคะให้กับท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ พักเบรกโฆษณาสักครู่เจอกันช่วงเบรกหน้าค่ะ
ยาแคปซูลโสมปู่เซินมีตัวยาสำคัญ อาทิ โสม เขากว้างอ่อน อิมเอี้ยงคัก ตังถังเช่า โง่บีจี้ และสมุนไพรอื่น ๆ ที่สำคัญอีกมากมาย สรรพคุณยาแคปซูลโสมปู่เซิน ให้สารอาหารเพื่อบำรุงตับและไต ช่วยกระตุ้นการทำงานของตับและไต ให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น ทำให้ระบบของเหลวในร่างกายมีความสมดุล และมีการเพิ่มฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในเลือด ในการฟื้นฟูตับและไต บำรุงเลือด กระตุ้นการสร้างฮอร์โมนเพศชาย ยาโสมปู่เซินเป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์ที่นำเอาต้นตำรับยาสมุนไพรจีน มาพัฒนาโดยใช้วิทยาการและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ในการผลิตยาโสมปู่เซิน ซึ่งเป็นการยกระดับในการฟื้นฟูของผู้มีปัญหาสุขภาพ อันเนื่องมาจากการเสื่อมประสิทธิภาพของไต เช่น อาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศในชาย อาการวิตกกังวลในสมรรถภาพทางเพศ อาการนอนไม่หลับ อาการความจำเสื่อม และอาการอ่อนเพลียในร่างกาย พร้อมบำรุงสุขภาพโดยรวม และช่วยให้มีกิจกรรมทางเพศได้ยาวนานขึ้นอย่างมั่นใจ
ผมเขาทรายกาแล็กซี่ครับ ตั้งแต่ผมทานโสมปู่เซินวันละเม็ดก่อนนอน ผมพร้อมสู้ทุกสังเวียนครับ
อาการอ่อนเพลียเมื่อยล้าตามร่างกายให้โสมปู่เซินดูแลคุณเหมือนผมสิครับ ขอบคุณโสมปู่เซินครับผม
ผมทานสองตัวนี้คู่กันทำให้ผมหมดปัญหาปัสสาวะติดขัด ต่อมลูกหมากอักเสบขอบคุณ โสมปูเซินกับ ธงลิ้มกาลังที่ทำให้ผมมีสุขภาพดีขอบคุณครับ
บำรุงสายตา บำรุงกล้ามเนื้อ กระตุ้นระบบประสาท ให้โสมปู่เซินดูแลคุณนะคะ
สำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงไม่สดชื่นนะครับแล้วก็มีปัญหาเหมือนผมเรื่องการนอนไม่หลับกระสับกระส่ายตื่นตลอดทั้งคืนเนี่ยแนะนำให้ท่านทานโสปูเซิน และท่านจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าสดชื่นขึ้นในทุกๆวันครับ
ครับท่านผู้ชมครับผมอมรินทร์พรประธานนะฮะใช้โสมปูเซินนะฮะทำให้กำลังวังชาทำให้กระปี้กระเป๋า และก็สดชื่นทุกค่ำคืนวันละ1เม็ดนะฮะก่อนนอน อย่าลืมนะครับโสมปูเซินเท่านั้น
โปรโมชั่นพิเศษ ยาแคปซูลโสมปูเซิน ราคากล่องละ 390 บาท แผงละ 6 แคปซูล 5 กล่อง รับประทาน 1 เดือน 1,950 บาท พิเศษลดเหลือ 1,800 บาทเท่านั้น สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ โสมปู่เซินของแท้ต้องมีโสมเท่านั้น
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะยังอยู่กับกวางใหม่นะคะแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญนะคะวันนี้ค่ะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะผู้หญิงสามารถที่จะรับประทานโสมปู่เซินได้ไหมใหม่วันนี้นะคะกวางวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะก็จะมาถ่ายทอดนะคะแล้วก็แชร์ประสบการณ์นะคะให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะสำหรับแขกพิเศษของเรานะคะที่จะมาบอกเล่าประสบการณ์จริงนะคะหลังจากที่ทานโสมปู่เซินแล้วได้ผลดียังไงนะคะขอต้อนรับคุณพี่กฤติยาสุภคาค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ สำหรับคุณพี่ชื่อ
ชื่อ
พี่
ชื่อเล่นพี่ปูก็ได้ค่ะ
พี่เจ๊ปูพี่ปูหนูขอเรียกพี่ปูแล้วกัน
<laughs> ขอเรียกสั้นๆว่าพี่ปูละกันนะคะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะเรียกได้
ค่ะพี่ปู
ค่ะพี่ปูสอบถามนิดนึงพี่ตอนนี้พี่ปูอายุเท่าไหร่แล้วคะพี่
ค่ะ 50กว่าแล้วค่ะ
50กว่าแล้วนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะทำงานอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ก็ขายอาหารเสริมอยู่กับน้องสาว
ค้าขาย
ค่ะ
ก็ทำอาชีพค้าขายนะคะ
นะคะ ค่ะ
แล้วพี่ปูคือเริ่มแรกเนี่ยก่อนที่จะมารับประทานโสมปู่เซินเนี่ยใครเป็นผู้แนะนำคะ
อ๋อก็น้องสาวเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พอเห็นพี่ป่วยตลอดเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่เส้นประสาทอักเสบแล้วก็มานอนไม่ค่อยหลับ
ค่ะ
แล้วก็
อ๋อค่ะ
รอบเดือนมาไม่สม่ำเสมออย่าง
ค่ะ
เรา
เงี้ยค่ะแล้วปวดเมื่อยมากพออายุ50แล้วมันก็ไม่ค่อยแข็งแรงปวด
ค่ะ
ใช่
เมื่อยตลอดค่ะ
ค่ะ
<laughs> พอรับประทานแล้วเริ่มรู้สึกเป็นยังไงบ้างพี่
ใช่ค่ะ ก็วันแรกๆมันจะมีมึนหัว พอสัก
ค่ะ
4-5วันขึ้นไปพี่ก็มีการเว้นนะคะตอนแรกๆ
อ๋อ
ค่ะ
เพราะว่าน้องสาวได้
ค่ะ
แนะนำมาบอกว่าให้เว้น ค่ะพี่ก็เว้นไปสัก2-3วันพี่ก็ทานต่อแล้วมันก็รู้สึกดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วเมื่อก่อนเนี่ยพี่ปูเนี่ยเคยรักษาหรือว่าหาหมอปัจจุบันหรือเปล่าคะ
ค่ะ พี่หาอยู่แต่ก็มันก็ทรงๆอยู่ไม่ดีขึ้นใช่ค่ะ
ค่ะ ทรงๆนะคะแล้วก็ มาค้นพบโสมปู่เซินก็เลย
ค่ะ
มีผลที่ดีขึ้นนะคะก็ทานมาเป็นระยะประมาณเท่าไหร่ละคะ
ค่ะก็ จะ2 เดือนแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
2 เดือนแล้วอาการดีขึ้นเยอะหรือเปล่าคะ
ก็
ดีขึ้นนอนหลับได้สบาย
2 เดือนนี่ ถือว่าไม่เยอะนะคะพี่ปูใช่ไหมคะสำหรับระยะเวลาที่
ค่ะ ค่ะ
ในการรับประทานผลิตภัณฑ์นะคะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ ค่ะก่อนที่พี่ปูเนี่ยตัดสินใจจะมาทานโสมปู่เซินของเราเนี่ยตอนนั้นตัดสินใจยังไงคะว่าจะมาพึ่งยาสมุนไพรจีนนะคะ
อ๋อ
ใช่
น้องบอกว่ารักษาทางแผนปัจจุบันมาก็เยอะแล้วทานยามาเยอะอายุก็เยอะก็ไม่อยากให้มันสะสมเยอะน้องบอกลองสมุนไพร
ค่ะ
ลองสมุนไพร
ดูซิ
ค่ะ
ค่ะพี่ก็เลยเออลองดูแต่พอลองแล้วก็เออประทับใจค่ะ
ค่ะ
แล้วอาการอะไรคะที่เห็นได้ชัดว่ามันเริ่มดีขึ้นมาพี่ปู
จากใบหน้าของพี่
ค่ะ
ค่ะ
คือพี่เกี่ยวเป็นเกี่ยวกับเส้นประสาทพี่ได้รับอุบัติเหตุ
อ๋อค่ะ
เมื่อก่อนพี่จะแบบหน้าเบี้ยวไปปากก็เบี้ยว
ค่ะ
ค่ะค่ะพี่
ค่ะ
ค่ะแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอเคขึ้น
ปู อ๋อนะคะดีขึ้น
ค่ะบางคืนนอนไม่หลับตอนนี้ก็หลับได้ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรียนสอบถามท่านอาจารย์นิดนึงว่าโสมปู่เซินสามารถที่จะฟื้นฟูนะคะแล้วก็ ในส่วนของผู้หญิงกับคุณผู้ชายที่รับประทานโสมปู่เซินเข้าไปเนี่ย คือจะแตกต่างกันยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
จริงๆแล้วความแตกต่างจะน้อยนะฮะจะไม่เยอะเท่าไหร่ ก็แค่ระบบสืบพันธุ์ที่ไม่เหมือนกันเท่านั้นเองแต่นอกนั้นจะเหมือนกันหมดที่เป็นมนุษย์ครับ
อ๋อ ก็คือ บำรุงร่างกายอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ได้เหมือนกันหมดเลยครับ
อย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไว้นะคะ
ครับแล้วเท่าที่ฟังดูของคุณกิติยานี่ก็
ค่ะ
ที่ว่าเป็นอุบัติเหตุใบหน้าแล้วก็หน้าเบี้ยวหรือไงใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่พอทานตัวนี้ไปแล้วหน้าดูดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
คำว่าดูดีขึ้นคือหน้าดูสวยขึ้น
<laughs> ขอบคุณค่ะ
คือสวยอยู่แล้ว <laughs>
ก็ถาม
ผ่องนะคะผ่องขึ้น
นะคะ
<laughs> เยอะค่ะ
สิ่งที่เกี่ยวข้องโดยตรงเลยนะฮะอาการนอนไม่หลับเอ่ยแล้ว
ค่ะอาจารย์
ค่ะ
ก็มีอาการอะไรอีกนะฮะ
ค่ะจะปวดขา
ปวดขา
ค่ะเดินไม่ค่อยแข็งแรง
เดินมาแข็งแรงแล้วระบบขับถ่ายระบบย่อย
ค่ะ ค่ะ แล้วระบบรอบเดือนอาจารย์
รอบเดือน
บางทีจะมามั่งไม่มามั่งบางที3 เดือนหายไปเลยอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าจะอธิบายนะฮะ
ค่ะอาจารย์
ลักษณะนี้คือในลักษณะวัยทองแล้ว
ค่ะ
เป็นลักษณะวัยทองแน่นอนแล้วถ้าบอก50กว่า
ค่ะอาจารย์
<laughs> ยังไงก็วัยทอง
ค่ะ
ค่ะ
นี่วัยทองเป็นวัยที่จะมีความเสื่อมแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาประคองได้
ค่ะ
ประคองสุขภาพมาจนทั้งยังไม่หมดประจำเดือนง่ายๆนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
แต่ถึงแม้ยังไม่หมดประจำเดือนง่ายๆมันเข้าสู่วัยชราภาพที่รวดเร็วขึ้นนะใน
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้
ค่ะ
เป็นช่วงที่ฮอร์โมนเพศเนี่ย กำลังเริ่มพร่องอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
ทีนี้การพร่องของฮอร์โมนเพศนะครับตรงนี้จะมีความสำคัญท่านผู้ชมฟังนิดนึงนะฮะ คือฮอร์โมนเพศเนี่ยเป็นเขาเรียกฮอร์โมนแห่งการเจริญวัยถ้าหากว่าพร่องไปแล้วเนี่ย ความสมบูรณ์ต่างๆของร่างกายนะครับความแข็งแรงก็จะ
ค่ะ
ไปหมดผิวพรรณเอยแล้วก็ระบบการทำงาน
ค่ะ
ค่ะ
ต่างๆและยิ่งระบบรอบเดือนของผู้หญิงซึ่งมีความซับซ้อนค่อนข้าง
ค่ะ
ค่ะ
เยอะนะฮะเท่าที่ศึกษามาเนี่ย จะซับซ้อนมาก เขามีปัญหาแต่พอทานที่มีปัญหานี่คือเป็นเรื่องปกติของวัยนี้
ค่ะ
แต่พอทานแล้วเนี่ยปรากฏว่า
อ๋อ ค่ะอาจารย์
ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่นี้ของสุภาพสตรีที่ทานแล้วเนี่ย มีอาการที่ดีขึ้นนะฮะก็ขออธิบายดังนี้ครับ คือระบบเลือดลมภายในที่เกิดการติดขัดนะครับ ติดขัดมาตั้งแต่ไตและก็ตับที่เขาเก็บกักเลือดไว้ปริมาณมากเนี่ยก่อนที่จะส่งกระจายไปทั่วร่าง
ค่ะ ค่ะ
ก็จะส่งไม่ค่อยได้
ค่ะอาจารย์
เพราะนั้นเส้นลมปราณ2เส้นที่เขาเรียกเส้นลมปราณชงกับเส้นลมปราณไม้นะฮะมันจะไม่ส่งผ่านมาที่ระบบสืบพันธุ์
อืม อ๋
ค่ะ
พอไม่ส่งผ่านมาเดี๋ยวก็มีปัญหาประจำเดือนปัญหามดลูก
อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นพอเขาทานยาตัวนี้ซึ่งเข้าไปบำรุงไต และตับด้วย
ฟื้นฟู
ค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นมันจะทำให้ตับเนี่ยเกิดความสมดุลขึ้น
อ๋อ ก็
ค่ะ
ความสมดุลขึ้นปุ๊บมันกระจายไอ้ลมปราณที่อุดกั้นอยู่พาเอาเลือดออกมาด้วย
ค่ะ อืม
พอผ่านเข้ามาถึงระบบสืบพันธุ์มากขึ้นปุ๊บสารอาหารที่ไปหล่อเลี้ยงระบบสืบพันธุ์มีมาก
ค่ะ
ค่ะ
มดลูกแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
ระบบสืบพันธุ์และก็ประจำเดือนอะไรของเขาที่ค่อนข้างซับซ้อน
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะอยู่ในวัยนี้แต่ถ้าว่าสิ่งที่ทานลงไปแล้วก่อให้เกิด ลักษณะการอย่างที่เล่าให้ฟังนะฮะ
ค่ะ
ประจำเดือนเขาจะดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ที่พี่ปูมีปัญหาเนี่ยมีส่งผลต่อชีวิตประจำวันยังไงบ้างคะอุปสรรคในการดำเนินชีวิตค่ะ
คือไปไหนมาไหนก็ลำบากนะ
ค่ะ
ปกติต้องขับรถเองเมื่อก่อนนะคะ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นเพราะเมื่อก่อนจะมองทางไม่ค่อยได้
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ต้องต้อนรับลูกค้าบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
ค่ะเพราะว่าทำค้าขายเนาะ
เราก็ขาดความมั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อืมค่ะ
ค่ะ
ก็จะทำให้หน้าเราบางทีคุยกับลูกค้ามันเนาะลูกค้าเวลามาซื้อของเงี้ยทำไมอุ้ยไอ้คนนี้หน้าตาอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
หมองๆใช่ <laughs> เฮ้ยไม่มีอารมณ์จะซื้อเลยอย่างเงี้ยนะคะแล้วหลังที่ทานไปก็ทำให้รู้สึกว่าดีขึ้นนะคะทุกอย่างพร้อม
ใช่เราเกิดความมั่นใจขึ้นค่ะใช่ค่ะ ก็ภูมิใจที่ทำให้หน้าตาได้อย่างนี้ก็คือการขายของมันก็ต้องการหน้าตาตรงนี้ด้วย
ค่ะ แล้วก็หลังจากที่ได้ผลเนี่ยพี่ได้มีการบอกต่อให้เพื่อนๆหรือว่าคนที่รู้จักในสังคมได้
ดีใจพี่ก็บอกต่อหลายๆคนเลยในบรรดาเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำว่าเออฉันดีจากตัวนี้นะจากเนี่ยสมุนไพรตัวนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอาจารย์ค่ะแล้วมีผลิตภัณฑ์ที่จะสามารถช่วยดูแลในส่วนของกล้ามเนื้อนะคะก็คือเป็นตัวซึงเถี่ยกาลังนะคะแต่ว่า จะให้พี่ปูอ่ะ
ถ้าดูแลกล้ามเนื้อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ดูแลกล้ามเนื้อเนี่ยคืออย่างนี้
เสริม
คือในสมุนไพรที่ประกอบอยู่ในโสมปู่เซินนะครับ
อ๋อ ค่ะอาจารย์
จะมีสมุนไพรที่บำรุงม้ามกระเพาะอาหาร
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าบำรุงม้ามให้พลังม้ามเนี่ยไม่พร่องสมบูรณ์ปุ๊บเนี่ยนะม้ามก็จะไปสร้างกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อจะแข็งแรงขึ้น
อื ม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีคำถามว่าเกี่ยวกล้ามเนื้อจะทำยังไงให้สมบูรณ์แข็งแรง
ค่ะอาจารย์
ต้องบำรุงที่ม้ามและกระเพาะอาหารครับ
อ๋อ
อืม
กระเพาะอาหารกับม้ามเนี่ยถือเป็นแหล่งพลังแหล่งแรกของร่างกายนะครับ
อย่างนี้นี่เอง
ค่ะ
อ๋อ
นี้ถ้าหากว่า เวลาทานยาอยากจะขออนุญาตอธิบายท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะฮะเวลาทานยาสมุนไพรจีนเนี่ย พอทานเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะ เรามีความอยากทานอาหารมากขึ้น
ค่ะ
อันนั้นเป็นตัวบอกว่าพลังม้ามเริ่มเกิดพลังกระเพาะเริ่มเกิดนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่บางคนกลัวอ้วนไม่ต้องกลัวอ้วนนะเลือกอาหารที่ทานให้ดี
ค่ะ ค่ะ
แต่การที่ เราไม่เบื่ออาหารเริ่มเจริญอาหารอยากทานนู่นทานนี่เป็นตัวบอกว่าร่างกายกำลังฟื้นฟูสู่สภาพปกติแล้ว
อืม ใช่
ให้
ค่ะ
รับทานสิ่งที่เป็นประโยชน์ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
นอกจากผลิตภัณฑ์ของเราจะมีคุณภาพแล้วใช่ไหมคะแต่เราก็ต้องควบคู่ไปกับการออกกำลังกายอันนี้สำคัญไหมคะอาจารย์
ครับ อืม
ตรงนี้สำคัญเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้าตามศาสตร์การแพทย์แผนจีนเราเรียกว่าการออกกำลังกายเนี่ยจะไปช่วยสร้างลมปราณนะฮะ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
สร้างลมปราณที่เกิดขึ้นภายในจะเห็นว่า บางคนเนี่ยเขาก็ได้สมดุลเขานะฮะ
อืม ค่ะ
หยินหยางสุขภาพร่างกายเขาไม่เป็นโรคก็อยู่ได้เรื่อยๆแต่จะเอาความแข็งแรงและความรุนแรงเหมือนเขาทรายนี่ไม่ได้
ค่ะอาจารย์ อ๋อ
<laughs> ค่ะ
เขาทรายเขา
โอเคค่ะ
เป็นนักมวยค่ะ
ออกกำลังสร้างลมปราณมาเยอะครับเพราะฉะนั้นความว่าสมดุลเขาเนี่ยจะเต็มไปด้วยพลังที่สูงนะ
อืม พี่ปูมีข้อสงสัยที่อยากจะให้อาจารย์แนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็รบกวนถามอาจารย์นิดนึงถ้าเกิด
อืมค่ะ
ครับ
เราทานต่อไปนานๆนี่มีอะไรไหมจะเป็นอันตรายไหมอะไรไหมอะไร
เรื่อย
อ๋อ คือสมุนไพรนะยังไงมันก็ไม่มีอันตราย
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าตอนที่เราทานเนี่ยพอเราจะเริ่มรู้สึกให้เราพิจารณาของระบบอวัยวะแต่ละระบบนะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมลองสังเกตนิดนึงตั้งแต่ระบบง่ายๆเลยคือระบบขับถ่ายระบบย่อยอาหารนะฮะ
ค่ะ
ระบบทางเดินหายใจนะแล้วก็ระบบหลอดเลือดที่รู้สึกว่ามันติดติดขัดขัดปวดเมื่อยระบบกล้ามเนื้อปวดเมื่อยตามร่างกาย สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นถ้ายังสามารถเกิดขึ้นได้แบบง่ายๆอยู่ถ้าเทียบกับคนอื่นยังเป็นนู่นเป็นนี่อยู่ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เป็นตัวบอกว่าเรายังจะต้อง ปรับสมดุลร่างกายปรับปรุงร่างกายดูแลสุขภาพอยู่นะฮะ ยังต้องทานต่อไป
ค่ะ ค่ะ
จนกว่าเมื่อไหร่รู้สึกว่าโอ้ไม่มีใครแข็งแรงกับเราแล้วเราไม่มีอาการที่บกพร่องที่ผิดปกติเลยใน
ค่ะ
ค่ะ
ทุกๆระบบ
ค่ะ
ค่ะ
พอเรารู้สึกว่าไม่มีอาการอะไรผิดปกติ เราอยากจะหยุดก็
ค่ะ
อืม
แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่ให้คำแนะนำ
ผมครับ
และนี่ก็คือปัญหาของพี่ปูนะคะที่จะมาเป็นตัวอย่างสำหรับคนที่มีอาการแบบนี้เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการอวัยวะภายในนะคะหรือว่าจะเป็นสายตาหรือว่าจะเป็นในส่วนของระบบเลือดนะคะที่มีปัญหาโสมปูเซินช่วยคุณได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วพี่ปูอยากจะฝากอะไรนะคะเกี่ยวกับผู้ชมทางบ้านไว้ไหมว่าถ้ารับประทานโสมปูเซินจะดียังไง
ก็ขอแนะนำเลยค่ะตัวนี้นะคะ
อยากจะ ค่ะ
พี่มั่นใจมากเลยที่ทำให้พี่มีความมั่นใจในตัวเองขึ้นมานะคะแล้วก็ให้ความแข็งแรงกับพี่
<chuckles> ค่ะ อื
ค่ะ
ม
ขอบคุณมากค่ะลองใช้ตัวนี้ดูได้เลยนะคะสมุนไพรโสมปู่เซินค่ะ
ค่ะพี่ปูคะวันนี้หนูมีโปรโมชั่นดีๆมาฝาก
ค่ะ ปรุง
ค่ะ
ค่ะวันนี้รับกันแบบสดๆกันเลยนะคะรวมถึงท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะโสมปู่เซินของเราวันนี้นะคะก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษค่ะมาฝากท่านผู้ชมนะคะปกติกล่องละ390บาทค่ะ5กล่องนะคะทานได้1เดือนราคา
ค่ะ ค่ะใช่
ค่ะ
1,950 บาทวันนี้เราขายพิเศษเลยราคาลดสุดๆเลยนะคะ 1,800 เท่านั้นค่ะ
ค่ะซึ่งเถียกาลังนะคะก็เช่นกันค่ะปกตินะคะกล่องละ400บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ6กล่องรับประทานได้1เดือนเช่นกันค่ะปกตินะคะเราจะจำหน่ายอยู่ที่ 2,400 บาทค่ะแต่วันนี้ค่ะพิเศษสุดๆเลยลดเหลือเพียง 2,000 บาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมค่ะคุ้มจริงๆเนาะคุณใหม่เนาะ
ค่ะ คุ้มจริงๆสำหรับสุขภาพดีที่จะได้ตามมาค่ะเอาละค่ะเวลาหมดจริงๆแล้วนะคะเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้พวกเรา4คนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ใช่ ค่ะ สวัสดีค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษ ยาแคปซูลโสมปูเซิน ราคากล่องละ 390 บาท แผงละ 6 แคปซูล 5 กล่อง รับประทาน 1 เดือน 1,950 บาท พิเศษลดเหลือ 1,800 บาทเท่านั้น สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ โสมปู่เซินของแท้ต้องมีโสมเท่านั้น